วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ หินที่มีสีสันสวยงามน่าดึงดูดใจชนิดนี้กันครับ หินชนิดนี้ เป็นหินจากท้องถิ่น อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ มีชื่อเรียกแบบท้องถิ่นว่า เรือนเต่งผึ้งครับ ความพิเศษของชิ้นนี้คือ เขามีลักษณะเป็นสีพีชครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเรือนเต่งผึ้ง ทุกชิ้นจะเป็นสีนี้นะครับ สวยงามมากทีเดียว ผมก็มีชิ้นอื่นๆด้วยนะครับที่ เป็นสีประมาณนี้นะครับ เขาเป็นหินในตระกูลควอตซ์ครับ มีค่าความแข็งประมาณ 7 ครับ ชิ้นนี้โอ้รูปทรงสวยงามครับ สำหรับทางด้านความเชื่อนะครับ เท่าที่ ได้ลองอ่านมานะครับ เชื่อว่าให้คุณทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แล้วก็ปกป้องคุ้มครองครับ ไว้เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปใหม่นะครับ มาทำความรู้จักกับ พี่หินประเภทอื่นๆกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ